สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงกรรมเก่าและกุศลผลบุญ ประจำครึ่งปีแรกของปี 2569 นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกรกฎนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็น 4 ช่วงนะครับ ช่วงตัวตนจากอดีตชาติที่ส่งผลมาให้คุณนะครับและกรรมเก่าที่ส่งผลมาให้คุณแต่ละเดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายนนะครับ อีก 3 ช่วงท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับหมอตุลได้ทำ timestamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับหมอตุลขออธิบายวัตถุประสงค์ในการจัดทำคอนเทนต์ทำนายดวงชุดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ การทำนายดวงชุดนี้นะครับจะเป็นการตรวจดูกรรมเก่าและกุศลผลบุญนะครับที่ส่งมาจากอดีตชาติและมีผลให้กับคุณในช่วง นี้นะครับผมในช่วง 6 เดือนต่อจากนี้นะครับ และก็จะดูไปถึงเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณของคุณด้วยนะครับ เจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณนั้นนะครับอาจจะวนเวียนในภพภูมิมนุษย์หรือภพภูมิอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าท่านใดที่อยากจะรู้ในเรื่องเกี่ยวกับภพภูมิต่างๆนะครับหมอตุลได้ทำทฤษฎีที่อิงตามพระพุทธศาสนายึดหลักของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ กดเข้าไปได้เลยในช่อง playlist นะครับแล้วก็จะมีทฤษฎีอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้นะครับอีก2ทฤษฎีด้วยนะครับกดเข้าไปได้เลยสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาตัวตนจากอดีตชาติของชาวราศีกรกฎนะครับเป็นอย่างไรนะครับที่ส่งผลมาในช่วงนี้นะขอตัวตนนะครับ จากอดีตชาตินะครับ ที่ส่งผลมาให้ชาวราศีกรกฎ ในช่วงครึ่งปีแรก ของปี 2569 นี้ด้วยนะครับ ขอตัวตนจากอดีตชาตินะครับ สำหรับตัวตนจากอดีตชาติของชาวราศีกรกฎนะครับคุณเป็นคนที่มีพระเดชมากเลยนะครับมีอำนาจบารมีนะครับน่าจะมีอิทธิพลสูงมากๆเลยนะครับในช่วง ภพชาติที่แล้วของคุณนะครับอาจจะเป็นพวกแม่ทัพนะครับเพราะว่ามีไพ่ของ Queen of Swords นะครับอาจจะเป็นพวกถ้าว่าคุณเป็นพวกทหารเนี่ยก็จะเป็นระดับแบบว่าแม่ทัพขุนศึกผู้เกรียงไกรนะครับ แต่คุณก็สามารถที่จะ ยังไงครับปรับตัวได้ด้วยนะครับเวลาที่คุณนำทัพนำข้าศึกเนี่ยคุณจะมีความเด็ดขาดชัดเจนมีพระเดชนะครับแต่เวลาที่คุณอยู่ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคุณก็จะใช้พระคุณรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตัวด้วยนะครับโอ้ค่อนข้างจะเป็นตัวตนที่ดีมากๆเลยนะครับมีความแข็งนอกอ่อนในนะครับรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแถมหาเงินหาทองเก่งซะด้วยนะครับเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแค่ขุนศึกขุนอะไรอย่างเดียวนะครับคุณก็รู้จักไปค้าขายหรือไปหาเงินด้วยนะครับมีโอกาสสูงนะที่อาจจะเป็นพวกเจ้าขุนมูลนายเก่านะครับพวกขุนนางเก่าหรือพวกที่มีศักดินานะครับมีโอกาสสูงเลยนะ เพราะว่ามีทั้งไพ่ Page of Pentacles นะครับก็แปลว่าคุณมีข้าทาสบริวารค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีอำนาจบารมีในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆเอาซะด้วยนะครับ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะ ยึดติดกับอะไรง่ายๆซะด้วยนะครับคุณสามารถปรับตัวเก่งด้วยนะครับโอ้เป็นไปได้สูงเลยนะที่คุณอาจจะเป็นพวกที่ชอบเดินทางติดต่อไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่ให้ความชัดเจนกับใครนะครับเป็นคนที่คล้ายๆพูดง่ายๆเลยพวกขุน พวกเจ้านายเก่านะครับพวกบรรดาเจ้าขุนมูลนายเก่านั่นแหละครับผมมันก็เลยไม่ค่อยจะเมียเยอะพูดง่ายๆพูดตรงๆเลยนะครับเป็นคนที่เมียเยอะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับความรักนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือน มีเยอะได้แต่จะไม่ให้ความชัดเจนกับใครนะครับก็ตามหลักของพวกขุนนางเก่าๆในสมัยโบราณเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆเลยก็เป็นคนที่คุณดูคลุมเครือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับแต่เรื่องงานเรื่องอะไรคุณเก่งมากเลยนะครับมันก็เลยทำให้นะครับภาพลักษณ์ที่เด่นชัดของคุณเลยนะครับคุณมีครอบครัวใหญ่นะครับพูดง่ายๆเลยนะครับคุณเป็นพวกมีศักดินานะครับมีเมียเยอะเมียมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีข้าทาสบริวารอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่คุณก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการดูแลนะครับดูแลคนในครอบครัวนะคุณไม่ได้โฟกัสแบบคนใดคนหนึ่งมีเมียคนเดียวเป็นไปได้สูงเลยนะที่ตัวตนเก่าของคุณเนี่ยจะเป็นผู้ชายนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเจ้าชู้นะครับเจ้าชู้มากนะครับมีครอบครัวที่ใหญ่มากมีเมียแบบโอ้โหน่าจะเป็น10เลยนะครับห้อมล้อมคุณเลยนะครับเพราะคุณมีอำนาจบารมีแล้วก็มีอิทธิพลกับผู้คนที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเอาซะด้วยนะครับโอ้โหพูดง่ายๆเลยเป็นพวกขุนนางเก่านั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับสำหรับตัวตนที่ส่งมาให้คุณในภพชาตินี้นะครับ เอาต่อมานะครับมาดูกรรมเก่าและกุศลผลบุญที่ส่งมาให้คุณจากอดีตชาติมาจนถึงในภพชาตินี้ก่อนเลยนะครับเอาเดือนพฤศจิกาธันวาก่อนนะครับดูกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรก่อนเลยนะครับขอกรรมเก่านะครับและเจ้ากรรมนายเวร ของ ชาว ราศีกรกฎด้วยนะครับ ขอกรรมเก่า โอ้หนักหนาสาหัสเลยนะครับนี่แหละครับผลกรรมจากตัวตนจากอดีตชาติของแท้เลยนะครับ เนื่องจากที่อดีตชาติคุณเนี่ยสาวๆเยอะเมียเยอะเมียมากนะครับชาตินี้ก็เลยทำให้คุณต้องเจ็บปวดกับความรักอยู่ซ้ำๆซากๆนะในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเจ็บปวดแล้วก็มีกรรมความรักอย่างรุนแรงเลยนะครับไปรักใครก็เจ็บโดนคนรักหักหลังนะครับโอ้กรรมของคุณมาในรูปแบบของคนรักเลยนะครับแล้วก็จะโดนพวกแบบว่าใครเข้ามาหาคุณเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ทำอะไรขัดแย้งกับศีลห้านะครับเป็นพวกสาย dark นั่นเองนะครับ ทำให้คุณนะครับต้องเจอกับเรื่องผิดหวังซ้ำๆซากๆนะครับใครเข้ามาเนี่ยจะมีข้อใดข้อหนึ่งในศีลห้านะครับที่ผิดนะครับก็คืออาจจะเป็นคนอารมณ์รุนแรงหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะครับอาจจะมีผลอาจจะเป็นคนที่มีอะไรตรงข้ามกับศีลห้านะครับอารมณ์รุนแรงหวังผลประโยชน์นะครับหรือว่าพวกที่ชอบ มักมากในกามารมณ์นะครับไม่รู้เป็นคุณเองหรือเปล่าด้วยนะครับเจ้าชู้เกินเหตุนะครับเป็นตัวเป็นพลังงานเก่าที่ส่งมาจากอดีตชาติมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ โกหกนะครับเสพติดการโกหกหรือแม้กระทั่งเสพติดสุรายาเมาหรือว่าสิ่งเสพติดการพนันอะไรที่ไม่ดีก็ตามนะครับทำให้นะครับพอจะไปเริ่มความรักกับใครก็มีพวกนี้เข้ามาหรือว่าเป็นพวกที่ควบคุมบงการจิตใจคนเก่งพวกสายแบบว่าใช้จิตวิทยาสูงคุณอาจจะเจอคนรักประเภทนี้ก็เป็นไปได้นะครับพวกชอบใช้ mind game ชอบใช้ mind control ใส่คุณนะครับทำให้พอจะเริ่มความรักทีไรก็เจ็บปวดทุรนทุรายนะครับไม่สมหวังเอาซะเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนโสดก็เช่นเดียวกันนะครับคนโสดก็จะไปเจอแต่พวกหลอกลวงนะครับหวังผลประโยชน์แล้วก็พวกที่ทำอะไรที่ตรงข้ามกับศีลห้าทั้งหลายทั้งแหล่นะครับทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณโดนหักหลังซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้จะเป็นช่วง2เดือนที่กำหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งมีความรักเลยจะดีกว่านะครับหรือถ้าคนมีคู่ก็ตามนะครับคนมีคู่ก็จะไปเจอแต่คนรักที่ทำอะไรไม่ดีใส่คุณนะครับช่วงนี้เนี่ยโอ้โหปัญหาปั่นป่วนมากเลยนะครับถ้าเขา ทำไม่ดีนะครับบางทีปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เขาก็เป็นไปได้นะครับอาจจะอยู่ที่การจองเวรจองกรรมมาจากอดีตชาติพวกบรรดา เมียทั้งหลายที่คุณเคยไปหักอกไปทำให้เขาเจ็บปวดต้องทนอยู่กับการที่อะไรต่างๆนานาของคุณนั่นแหละครับผมมันเลยส่งผลมาให้คุณในภพชาตินี้นะทำให้คนรักของคุณเนี่ยปั่นป่วนแล้วก็หาเรื่องคุณตลอดเวลาก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไปทำบุญโดยด่วนเลยนะครับหาเจ้ากรรมนายเวรแน่นอนเจ้ากรรมนายเวรของคุณไม่ได้มาแค่หนึ่งแน่นอนนะครับเป็นสาย dark มาเลยนะครับน่าจะวนเวียนมาเยอะเลยนะครับเพราะคุณไปทำความเจ็บปวดกับสาวๆเอาไว้เยอะนะครับในตัวตนของภพชาติเก่าของภพภูมิเก่าของคุณนะครับไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณจะอยู่ในภพภูมินี้หรืออยู่ในภพภูมิอื่นๆก็ตามนะครับอยู่ในภพภูมิมนุษย์หรือภพภูมิอื่นๆก็ตามนะครับแต่เขาจองเวรจองกรรมคุณไม่เลิกอย่างแน่นอนแล้วก็จะทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็ทุรนทุรายเกี่ยวกับเรื่องของความรักหนักหนาสาหัสเอาซะด้วยนะครับสำหรับชาว ราศีกรกฎนะครับ <coughs> ก็2เดือนนี้เลยนะครับพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่คุณมีกรรมความรักหนักหนาสาหัสเอาซะด้วยนะครับเอาต่อไปมาดูกุศลผลบุญและเจ้าบุญนายคุณของคุณกันบ้างดีกว่านะครับคุณมีกรรมความรักนะจะมีบุญอะไรเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับขอกุศลผลบุญนะครับ และเจ้าบุญนายคุณนะครับ ของ ชาว ราศีกรกฎนะครับ ในช่วงพฤศจิกาธันวาแม่ คุณมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักนะแต่คุณมีบุญเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับช่วงนี้คนโสดแนะนำเลยนะครับถ้าตามหน้าไพ่ที่ทำนายเลยนะครับคุณมีกรรมความรักหนักไปเจอใครเนี่ยก็จะมีแต่ความเจ็บปวดทุรนทุรายไปให้ความสำคัญกับการเงินดีกว่านะครับเพราะคุณมีกุศลผลบุญเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะครับเงินทองจะไหลมาไม่ขาดมือนะครับเพราะว่าอดีตชาติของคุณเนี่ยก็มีบุญญาธิการสูงนะครับทำบุญบารมีเอาไว้ให้กับประเทศชาติเยอะก็แน่นอนก็ส่งผลมาให้คุณในภพชาตินี้นะครับช่วง2เดือนนี้นะพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะครับอาจจะได้โบนัสนะครับอาจจะได้เงินอะไรต่างๆนะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณก็จะเจอลูกค้าที่หาเงินมาให้คุณได้เยอะทำเงินให้คุณได้เยอะมากนะครับดวงลูกน้องบริวารก็ดีนะครับทำเงินทำทองให้คุณได้เจ้าบุญนายคุณของคุณมาในรูปแบบของคนที่อายุน้อยกว่านะครับถ้าไม่ได้อยู่ในภพภูมินี้อยู่ในภพภูมิอื่นก็ทำบุญไปถึงเขาด้วยนะครับไม่ใช่ไปทำบุญเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรความรักอย่างเดียวนะทำบุญถึงเจ้าบุญนายคุณเพื่อจะได้ให้เงินคุณไหลมาเทมาด้วยนะครับอาจจะเป็นพวกบรรดาข้าทาสบริวารนะถึงแม้คุณจะทำความเจ็บปวดให้สาวๆในอดีตชาตินะเพราะคุณเป็นขุนนางนะครับแต่คุณดูแลนะครับดูแลข้าทาสบริวารดูแลอะไรเป็นอย่างดีนะครับก็เรียกง่ายๆว่าคุณมีบุญคุณกับเขา ภพชาตินี้เขาก็เลยมาตอบแทนคุณนะครับทำให้คุณเนี่ยเงินทองไม่ขาดมือมีความสบายอกสบายใจในเรื่องของการหาเงินด้วยนะครับถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวังแต่คุณก็จะมีความแข็งแกร่งในจิตใจด้วยนะครับต่อให้ผิดพลาดกี่ครั้งคุณก็ลุกขึ้นมาหาเงินถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยคุณเก่งมากเอาง่ายๆเลยดีกว่านะครับคุณมีความแข็งแกร่งทางจิตใจนะครับแล้วก็ไม่กลัวในเรื่องของการที่จะเสียเงินนะครับกล้าได้กล้าเสียพูดอย่างนั้นเถอะและตามความกล้าได้กล้าเสียของคุณนั้นนะครับจะทำให้คุณทำเงินได้อย่างมหาศาลแล้วก็มีดวงส่งเสริมจากเจ้าบุญนายคุณเอาซะด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ก็มีกรรมความรักนะครับแต่ว่ามีบุญเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินนะครับไปโฟกัสหาเงินกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเอาต่อไปมาดูช่วงปีใหม่กันว่าดีกว่านะครับมกรากุมภากรรมของคุณจะมีอะไรบ้างนะครับขอกรรมเก่านะครับ และเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ของชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนมกรา กุมภา ด้วยนะครับแหมกรรมคุณไม่หมดจริงๆนะครับมาอีกแล้วนะครับถ้าทางคุณมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับจากอดีตชาติเนี่ยหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับมกรากุมภาก็เช่นเดียวกันนะครับคุณก็จะไปเจอกับพวกเด็กดื้อนะครับพวกเด็กดื้อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเลยนะครับพวกที่บอกว่าไม่ยอมทำอะไรตามที่คุณต้องการเลยนะครับแถมยังชอบควบคุมจิตใจคุณพูดง่ายๆเลยมาตามล้างตามผลาญคุณนะครับทำให้คุณไม่สมหวังกับความรักสักทียังคงมีคำความรักอยู่นะครับ พูดง่ายๆเลยดวงไม่ดีเอาซะเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับมีกรรมความรักตั้งแต่พฤศจิกาธันวาไปจนถึงมกรากุมภาเลยนะครับแต่ถามว่าเบาลงไหมก็เบาลงนิดนึงเอางี้ดีกว่านะครับแต่สาย dark ยังจามจองเวรคุณไม่เลิกนะครับพวกไอ้ที่ bad boy bad girl หรืออะไรทุกอย่างที่ขัดกับศีลห้านะครับหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะครับถ้ายังไม่เลิกเป็นแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องเจอกรรมแบบนี้ไปตลอดก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับรีบเปลี่ยนตัวเองนะครับหรือไม่ก็ไปทำบุญทำทานตัดเวรตัดกรรมนะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นนะคุณก็จะเจอการจองล้างจองผลาญจากพวกบรรดาเมียเก่าๆของคุณนั่นแหละครับจากอดีตชาติหรือแม้กระทั่งจากภพชาตินี้ก็ตามนะครับทำให้คุณปั่นป่วนรวนเลนะครับตัดสินใจอะไรกับใครไม่ได้สักทีนะครับพอจะลงหลักปักฐานกับใครนะครับเขาก็หนีคุณนะครับเขาก็ดื้อกับคุณนะครับ คนที่คุณไม่ได้รักเขาก็จะเข้าหาคุณนะครับเอาจะปั่นป่วนอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะเพลียถ้าเป็นเรื่องความรักนี่คุณพักไปไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับทำอย่างไรก็ไม่ประสบความสำเร็จต่อให้คุณจะตั้งใจเป็นคนดีพยายามทำอะไรเอาอกเอาใจใครแค่ไหนก็ตามนะครับแต่คนที่คุณกำลังจะเข้าหาเขาเขาจะดื้อกับคุณสุดๆเลยนะครับเขาจะไม่ยอมคุณท่าเดียวเลยนะครับแต่คนที่คุณไม่ได้อะไรกับเขาเท่าไหร่เนี่ยโอเคเขาอาจจะกลับมาหาคุณแต่คุณก็ไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่โดยหลักๆสุดท้ายคุณก็จะไปผิดหวังวนเวียนซ้ำๆนะครับเพราะฉะนั้นไปทำบุญทำทานนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็จะไปเจอคนที่จ้องแต่จะหาผลประโยชน์จากคุณนะครับแล้วก็จะไปเจอพวกสาย dark อารมณ์รุนแรงนะครับชอบใช้ mind control ใส่คุณนะครับยาวๆไปเลยนะครับจนถึงมกรากุมภากรรมความรักจะยังไม่จบสิ้นนะครับแล้วก็เบาบรรเทาเบาบางลงไหมนิดนึงนะครับแต่ก็ยังหนักหนาสาหัสอยู่นะครับไปทำบุญตัดกรรมโดยด่วนเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเอามาดูเจ้าบุญในคุณและกุศลผลบุญของคุณกันบ้างดีกว่านะครับกรรมความรักคุณจองเวรหนักมากเลยนะครับมาดู กุศลผลบุญของชาวราศีกรกฎกันบ้างดีกว่านะครับขอกุศลผลบุญ ของชาว แม่ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือ แต่ว่ากุศลผลบุญของคุณในเรื่องความรักจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับมันยังมีการโดนจองเวรอยู่นะพูด ตามที่ไพ่ของกรรมออกมานะครับยังคงไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่จะเริ่มนะครับมีผลบุญเกี่ยวกับเรื่องความรักความเอ็นดูเข้ามาแล้วนะครับแต่หลักๆเลยก็เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอยู่นั่นแหละครับผมแต่สัญญาณความรักความโรแมนติกจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับต้องให้พ้นไปก่อนเลยนะสักไปประมาณไปปลายกุมภา ถึงจะมีโอกาสนะครับที่จะเริ่มมีความรักดีๆหรือว่ามีคนที่เข้ามาดูแลหัวใจคุณได้บ้างนะครับเพราะว่ามีไพ่คู่รักขึ้นมาเป็นกุศลผลบุญคุณเลยนะครับ แต่นะครับคู่รักของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอายุนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้รักอย่างที่บอกนะครับอย่าไปโฟกัสกับคนที่คุณต้องการจะไขว่คว้าไปไล่ตามไปโหยหาเขานะครับเขาจะยิ่งหนีเป็นเด็กดื้อใส่คุณนะครับให้คุณไปหาคนที่เขารักคุณดีกว่านะครับพร้อมจะดูแลคุณนะครับเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็เป็นพวกสายดูแลนะครับสายดูแลสายเอาใจใส่หรืออาจจะมีฐานะมั่นคงด้วยก็ได้นะครับจะมาส่งเสริมคุณเลยนะอาจจะมีเจ้าบุญในคุณนะครับที่มาในรูปแบบของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าไม่ได้มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะครับจริงๆถือว่าบุญกุศลคุณเยอะมากเลยนะครับไพ่ออกมาเนี่ยโอ้โหทั้งงานทั้งเงินงอกงามเลยนะครับมีเกณฑ์จะ กิจการเจริญก้าวหน้านะครับอย่าให้ความรักมันมาบั่นทอนคุณเด็ดขาดเลยนะครับถ้าใครมาทำอะไรหรือว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทำตัวเป็นเพย์บอยมีอารมณ์รุนแรงต้องปรับพฤติกรรมด่วนเลยนะครับตัดเรื่องความรักตัดเรื่องหัวใจไปก่อนเลยก็ได้นะครับไปปรับทุกอย่างหรือไปทำบุญทำทานให้ลดตัวเองลงตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าดวงของคุณเนี่ยจะมีคนมาอุปถัมภ์หรือว่า มีดวงที่จะทำให้การเงินการงานรุ่งเรืองนะครับด้วยความรักความเมตตาจากคนรอบข้างนะครับแต่สิ่งที่จะพังคุณได้มีอย่างเดียวเลยนะครับก็คือเรื่องของความรักที่คุณไปโหยหาไปไล่ตามคนที่เขาไม่ได้รักคุณนั่นแหละครับมันก็จะทำให้คุณชีวิตตกต่ำดำดิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเข้าหาให้ถูกคนทำบุญให้ถูกทางนะครับก็จะทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีงานไหลเข้ามาไม่ขาดสายซะด้วยนะครับสำหรับกุศลผลบุญที่ชาวราศีกรกฎจะได้รับในช่วงต้นปีใหม่นะครับเรียกได้ว่าการงานการเงินรุ่งเรืองนะครับถ้าจะมีใครเอาเข้ามาส่งเสริมส่งจุดนี้ดีกว่านะครับถ้าเอามาแล้วทำให้ชีวิตคุณตกต่ำดำดิ่งลงตัดไปเลยนะครับกับเรื่องความรักนะครับอ่ะต่อไปนะครับมาดูเดือนถัดไปกันบ้างดีกว่านะครับมีนาเมษานะครับสำหรับชาวราศีกรกฎว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขอกรรมเก่านะครับ และเจ้ากรรมนายเวร ของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมีนาเมษาด้วยนะครับ <coughs> ขอกรรมเก่านะครับ สำหรับกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชาวราศีกรกฎช่วงมีนาเมษาคุณต้องระวังเลยนะครับทั้งงานทั้งเงินเลยนะทีนี้เรื่องความรักพักเลยนะครับ แต่ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรนะครับที่ลุกลานคุณไม่เลิกนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ชาวราศีกรกฎแล้วนะครับถ้าคุณยังไปหมกมุ่นอยู่แต่กับความรักนะครับแล้วก็ไปไล่ตามคนที่เขาแบบว่าเป็นอย่างนั้นนะครับหาผลประโยชน์หรืออะไรต่างๆนานากับคุณก็ตามว่าพวกสาย dark ทั้งหลายทั้งแหล่หรือพวกที่เล่นเกมจิตวิทยาเป็นพวก mind control ใส่คุณนะครับถ้าคุณยังไปยึดเขาอยู่นะครับพังแน่นอนนะครับพังหมดทุกอย่างนะครับการงานการเงินสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจจะพังทลายลงเลยนะครับเป็นไพ่ Tower ขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับเขาเล่นคุณหนักนะครับซึ่งมันอาจจะมาจากอดีตชาตินะครับที่คุณไปทำลายจิตใจของสาวๆเอาไว้เยอะนะครับทำให้มาในภพภูมินี้นะครับทำให้ต้นปีนี้เนี่ยคุณเจอกรรมตามราวีหนักมากและจองเวรจองกรรมคุณไม่เลิกด้วยนะครับและถ้าคุณไม่รีบตัดกรรมนะครับไม่รีบขออโหสิกรรมเขานะครับอาจจะกระทบนี่กระทบมาถึงการงานการเงินแล้วนะครับช่วงนี้นะยังไม่กระทบนะครับช่วงต้นปีใหม่ยังไม่กระทบแต่ถ้าคุณยังไม่รีบตัดกรรมนะครับจะไปกระทบเอาช่วงมีนาเมษาอย่างแน่นอนนะครับนี่ไพ่พังทลาย The Tower ขึ้นมาเตือนแล้วนะครับแถมยังไม่ใช่พังทลายแค่ความรักแล้วนะทีนี้มันกระทบไปถึงการงานการเงินของชาวราศีกรกฎแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพึงกระทำคือต้องรีบตัดกรรมตั้งแต่วันนี้นะครับเข้าหาให้ถูกคนนะครับแล้วก็หนีหายเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ก็จะทำให้คุณป้องกันเหตุนี้ได้นะครับมาดูกุศลผลบุญของคุณกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างและเจ้าคุณบุญในคุณที่คุณควรจะทำบุญให้หรือควรจะเข้าหาคือใครนะครับสำหรับในเดือนมีนาเมษายนนะครับ ขอนะครับ <coughs> กุศลผลบุญ และเจ้าบุญนายคุณนะครับ ของ ชาว นี่แหละครับผมเห็นไหม คุณนะครับมีดวงในเรื่องการส่งเสริมกับเรื่องการเงินเรื่องของอะไรอยู่แล้วนะครับเจ้าบุญในคุณของคุณจะมาในรูปแบบของคนที่อยู่ในแดนไกลนะครับแล้วคุณไป ติดต่อประสานงานนะครับหรือว่าทำงานอะไรที่อยู่ในแดนไกลนะครับเป็นทรงเป็นเซลล์หรือว่าทำงานโซเชียลอะไรก็ตามนะครับ คุณจะได้รับการส่งเสริมและจะทำให้เงินทองการงานหลั่งไหลมาไหลมาเทมาเลยนะครับแต่สิ่งที่คุณจะต้องยึดเอาไว้เลยนะครับคือคุณจะต้องมีความรอบคอบในการหาเงินนะครับแล้วก็ใช้เสน่ห์ของคุณดึงดูดนะครับมีเริ่มดวงความรักก็ถือว่ากำลังดีนะครับมีบุญกุศลเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับส่งมาจากอดีตชาตินะครับเพราะว่าด้วยความที่โอเคคุณทำดีอะไรกับคนไว้เยอะนะครับมีบุญญาธิการสูงนะครับเขาก็เห็นนะครับในจุดนี้นะพวกเจ้าบุญในคุณของคุณพยายามจะช่วยนะครับแต่คุณโดนจองเวรจองกรรมหนักพอสมควรจากเจ้ากรรมนายเวรนึกออกไหมครับเจ้าบุญในคุณที่อยากจะช่วยคุณเนี่ยก็อาจจะส่งมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดที่ตัวเองก่อนนะครับอย่าไปทำตัวที่แบบว่าไปไล่ตามพวกสาย dark พวกอะไรต่างๆนานาที่มาหลอกลวงคุณนะครับ อย่างนั้นจะพาชีวิตคุณไปตกต่ำดำดิ่งอย่างแน่นอนนะครับคุณจะต้องเปิดเสน่ห์ของตัวเองออกมานะครับแล้วก็ดึงดูดให้คนดีๆเข้ามาหานะครับเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนนะครับตั้งใจทำงานหาเงินนะครับแล้วก็อย่าไปสนใจคนที่เขาไม่ได้รักคุณจริงๆนะครับเอาคนที่เขารักคุณพร้อมจะมาดูแลคุณดีกว่านะครับก็จะทำให้ส่งเสริมคุณนะครับทั้งในเรื่องของการงานที่สำคัญนะครับอย่าเป็นสายเปย์เด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าไพ่ออกมาบอกนะว่าให้คุณงกเงินเอาไว้นะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายนะถ้าคุณไปทุ่มนะครับไปทุ่ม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 คนที่เขาเข้ามาเขาก็ไม่ได้จริงใจกับคุณนะครับเขาเข้ามาหาคุณเพราะเงินนะเพราะว่าดวงของคุณเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองดีมากเลยนะครับเรื่องการงานการเงินดีมากแต่คุณจะไปโดนเรื่องของหัวใจเนี่ยแหละครับที่จะทำให้ทุกอย่างล่มแล้วก็พังพินาศคามือคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยต้องระวังให้ตรงหนักถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนะครับอย่าไปแบบว่าโหยหาแบบว่าไปไล่ตามพวกสายดองสาย dark อะไรต่างๆนานาเขาอาจจะมาหลอกลวงแล้วก็หวังผลประโยชน์กับคุณก็เป็นไปได้นะครับรักคนที่เขารักเราและพร้อมจะมาดูแลเราดีกว่านะครับก็จะทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ทำให้คุณเจริญก้าวหน้าทั้งการงานการเงินและมีโอกาสที่เจริญในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับคุณโดนจองเวรจองกรรมจากบรรดาเมียเก่าๆของคุณจากภพชาติที่แล้วนะครับไปทำบุญถึงเขาโดยด่วนนะครับแล้วก็ขอให้คุณได้เจอคนดีๆแต่ตัวคุณเองก็ต้องมองคนให้ขาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายกรรมเก่าและกุศลผลบุญของชาวราศีกรกฎเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง Facebook ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ <coughs> อยากจะดูคลิปเก่าๆของหมอตุลกดเข้าไปได้เลยในช่อง playlist นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม